สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สายการบินนิฮงคอตสูแกงการูแอร์ไลน์นะครับผมเที่ยวบินนี้จะพาท่านสู่ท่าเรือโยโกฮาม่านะครับภายในเวลา 15 นาที กรุณาเตรียมหน้าตาของท่านให้เรียบร้อยอย่าทำหน้ากระเหลี่ยงนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นเรือ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ ship tour นะคะ ชั้นหนึ่งค่ะ ด้านนี้จะเป็น theater นะคะ theater ค่ะตอนนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องฉายหนังนะคะ ทุก contingent มีสิทธิ์ที่จะมาขอยืมห้องนี้เพื่อที่จะ เอาหนังที่ตัวเองอยากดูเนี่ยมาฉายได้นะคะ ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยอยากจะให้เพื่อนต่างชาติเนี่ย ชม หนังเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถมาได้เพราะว่าที่นี่เขาเหงากันมากค่ะ เรามีเวลาดูวันนี้เราฉาย3เรื่องรวด
ห้องนี้มีวีรกรรมอะไรบ้างให้ฟังหน่อย
มันเป็นร้านขายของชำของเจ๊จุกนั่นเอง
อ้าวสวัสดีมาเจอกันพอดีเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณพี่จะพาชม นี่ก็ดูเห็นไหมว่าครัวของเราเริ่มที่ตู้เย็นก่อนนะจ๊ะ ดูตู้เย็นก็จะมีสารพัดนะจ๊ะ เครื่องปรุงอะไรต่างๆ แล้วก็นอกจากนี้แล้ว เราก็จะมีช้อนชามอะไรต่างๆนะจ๊ะ ที่สำคัญปลาร้าเรามีอยู่2กระปุกนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็คือร้านอาหารขายของชำร้านชำยามเช้าของเรา
พี่ไม่สโตเป็นอย่างเงี้ยของหายไปได้หมดเลยของกินเนี่ยนะพี่
มันไม่ได้หายไปค่ะ แต่เรา store ไว้จนกินกันกลับจากเวียดนามแล้วก็จะอิ่มหมีพีมัน
อยู่บนเรือได้อีกประมาณ 52 วันเท่ากับโครงการพอดีเราไม่ตายแน่ๆ
ค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ก็จะมี post office
ตรงนี้เป็นโพสที่ส่งโปสการ์ดนะคะ เป็น sea post นะคะ ที่ส่งไปรษณีย์จดหมายนะคะ แล้วนายไปรษณีย์คนนี้ชื่อคุณเรียวจิมิยาตะ เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่เขาจะมีคู่มือ แล้วก็จะให้เราชี้ว่า จะให้ส่งแบบไหนจะเอาอะไรนะคะ
มาดูห้องมะเร็งกันนะคะ Say hi อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะสามารถโทรได้ในกรณีที่ใกล้ฝั่ง นี่ก็คือ เครื่องกดน้ำแข็งนะคะน้องก็เปลี่ยนเอานั้นยัดเข้าไปอย่างนี้นะคะน้องก็กดนะคะ มันก็จะออกมา โอ้
น้ำแข็งญี่ปุ่นรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อันนี้จะเป็นน้ำยาล้างจานนะคะจากตรงนี้
อ้าว
ถือตรงนี้น้ำยาก็จะไหลออกมา
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ สามารถเอาไว้กินได้ ส่วนนี้จะเป็นน้ำร้อนส่วนใหญ่ก็คือว่า
อืม
จะเอาไว้พาสเจอไรส์ต่างๆ แล้วก็ต้มมาม่า ส่วนตรงนี้เขาบอกว่า
อืม
ล้างแฮนด์ให้บ่อยๆนะคะ
อืม
อันนี้ ไม่รู้อะไร
ครั้งแรกที่ลงเรือครับที่ห้อง 207 มาเลย come on ในใบ list บอกว่าเตียง A ก็คือเตียงนี้สวยไหมสวยไหมว้าว อยู่ติดหน้าต่างด้วย
อันนี้เตียง B ครับตอนนี้ก็เตียง
เตียงนี้
เออห้องนี้ใหญ่อะ
C
ลอง test เสียงก่อนที่ไม่ดังอ่ะจุนจ้าน
ไม่
มีมุมส่วนตัว
ได้มุมส่วนตัว
ทีวีครับแล้วก็มีเครื่องเล่นให้ด้วย
มีตู้เย็นด้วย
DVD ครับ DVD มีตู้เย็นครับ
แล้วหนังโป๊ที่เอามาจากประเทศไทยเล่นได้ไหม
โอเค อันนี้คือ vending machine นะคะเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนเลย
ยังกดได้
จะเป็นตู้แลกเหรียญค่ะ นี่คือเครื่องดื่มนะคะ
สตาร์ทที่เท่าไหร่เอ่ย 150 เยน
สตาร์ทที่ 150 ค่ะ
ไม่ดี
อันนี้จะเป็นใส่เหรียญใช่ไหมคะเลมอน อันนี้ใส่อะไรคะเลมอน
เป็น
แบงค์
แบงค์
เออใส่แบงค์ใส่แบงค์เสร็จแล้วทำไงต่อคะอยากกินอะไรก็ต้อง
จิ้ม
จิ้มเสร็จเอาจากไหนคะ
อันนี้
ไม่ใช่
ใช่ ตรงนี้
เอาจากไหนคะ
นี่แล้ว
ระวังหนีบมือ
โอเค
เปิดไฟสว่าง อยากได้ประสบการณ์แปลกใหม่ เชิญสาวว่ายน้ำนี่สิครับ